จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ากองทัพเคยครอบครองเทคโนโลยีที่สามารถลบเรือรบทั้งลำให้หายไปได้ ตำนานเล่าถึง Philadelphia Experiment ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม การทดลองลับสุดยอดที่พยายามจะทำให้เรือรบ U S S Eldridge ล่องหนจากจอเรดาร์ แต่แล้วบางอย่างก็ผิดพลาดอย่างมหันต์เรือไม่ได้แค่ล่องหน แต่มันหายตัวไปจากมิติโดยสิ้นเชิง มันปรากฏตัวอีกครั้งในสภาพที่น่าสยดสยอง ลูกเรือบางคนเสียสติ และบางคนถูกหลอมรวมร่างเข้ากับตัวเรือที่เป็นเหล็ก กองทัพเรือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และเอกสารทั้งหมดถูกประทับตราลับสุดยอด ทิ้งไว้เพียงคำถามว่า วันนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องจริงที่ถูกปิดบัง หรือแค่เรื่องแต่ง